ทุกคนตอนนี้พี่เจอเกาะคิสเนะ เดี๋ยวพี่เก็บก่อนเลยทุกคน ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง สาม เก็บเป็นด่วน ลูกที่สี่ทุกคน ที่ห้า ลูกที่หก ลูกที่เจ็ดทุกคน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดทุกคน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทุกคน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดทุกคน ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ทุกคน ยี่สิบห้า สุ่มเลยนะ ปึ๊บ เฮ้ย หน้ากากทุกคน ใส่ด้วย โอ้ my มันบางอ่ะทุกคนอันเนี้ย แต่เป็นหน้ากากคิสเนะทุกคน อย่างเท่เลยทุกคนหน้ากากคิสเนะโอ้โห เก็บไว้ด้วยทุกคน หนึ่งทุกคน สอง สาม สี่ ห้า ได้หน้ากากทุกคนก็ดีใจเลย หก เจ็ด หมดแล้วทุกคน เอายังมาด้วยเหรอ อ๋อหมดแล้วทุกคน โอเคทุกคนวันนี้พี่ก็ได้เป็น หน้ากากคิสเนนะทุกคน พี่ก็โคตรดีใจเลยทุกคน วู้